แม่ตาไม่เอาหรอพ่อถูกแล้วเหรอ
ไม่เอาตัว
โอ้ย
ถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศห้องพักที่มาพักวันนี้นะครับ
กุญแจผมอะ เดี๋ยวกุญแจ
เจ้าเฮ็ด รีสอร์ทได้ดีครับ
พ่อพ่อ
น่าพักสะอาดสะอาดร่มรื่น
พ่อ
ครับผม
หนูไม่เห็นกุญแจสิบสอง
เฮน เฮน นี่เอาอันนี้ให้แม่หน่อย
หนูไม่เห็นกุญแจสิบสองก็ได้
เนี่ยเอารองเท้าให้แม่หน่อย
แม่กุญแจสิบสอง
อยู่ไหนล่ะ
ก็มันเอาไว้เลย ใครเอาไว้หรือเปล่า
ทางนี้ก็เป็นทุ่งนาสระปลาสระน้ำ
ไปให้แม่หน่อย ไม่ต้องดูรองเท้าแม่อย่าดูรองเท้าแม่
แม่
เป็นรองเท้ารองเท้า
ไปไหนครับ
เลยหากุญแจก่อน
ไปที่
หากุญแจสิบสอง
หากุญแจสิบสองใส่
สถานที่สวยงามสวัสดีค่ะ โอ้โหถ้าเกิดว่าเรามีที่พักแบบนี้เป็นหลังเป็นหลังนั่น สวยนะเอาแบบทางเข้าเขาปลูกดอกดอกไม้ต้นไม้ สุดยอด อันนี้ต้นอะไร
กุญแจสิบสอง
ฮะ ต้นอะไร
คูณ
ดอกคูณเหรอ สมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่า
จำทุน มาร์ค
หมากหำมาก
มาร์คไปกินข้าวเลย
ก็คือหำข้นบหรอก
คูณคำคูณ เห็นบอกกุญแจอยู่เทิงรถกุญแจห้อง เห็นบ่ทิศ
ไม่เอาไว้ใจ
เอามันถืออยู่ว่างหันแม่ไปเบิ่งในห้องดูมีบ่
ไม่มี
เอาไว้ไหนอะ
ไม่เห็นเลย
ยืนหล่อเหรอ หืยืนหล่อเหรอ
รอเหรอ
อันนี้สถานที่ไหม
รอแล้วยัง
รอแล้ว
รอแล้ว
เขาจะเห็นเป็นหลังเลย
หน้ายังไม่ทา
มาหักเลย
ยัง
เขาให้เป็นหลังเป็นหลังมากนี่
หกสิบ
ไม่เห็น อันนี้เขาสร้างเลยก็เรือเรือเขามาตั้งวะ
สร้างเอาแล้วเนาะ
ไม่ใช่มาตั้งเหรอ
ซื้อมาตั้งก็ต้องมาเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังเจาะลงอีก ซื้อมาตั้งแห่งแพงกว่า บ่ต่ำก็หลังละสี่ห้าแสนนะ
สวยดีว่ะ
แต่สร้างเอาเองนี่หลังนี่ประมาณแสนกว่าบาท
เนาะมันประหยัดกว่าเนาะคือเราเฮ็ดหลังน้อยๆมันก็ยังซ้ำหัน
สาธุปู่ก่อน
มาดู หัว ก็จะมีบันไดนะเกิน
อืมสาธุสาธุ
อันนั้น อันนั้นวัวเหรอ วัวหรือควาย
นี่ มันอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันตอบแบบนี้ มันต่ออะไรแม่
เนี่ยรีสอร์ทแบบเนี้ยมันเวลาคนเข้ามามันน่าอยู่นะ มันเย็นเย็นตาแล้วก็ดอกไม้คนปลูกก็งาม
เอ๊ะ ยังไง
เป็นส่วนเป็นส่วนแล้วก็บ้านก็บ่ติดกันถ้าเกิดไปเช่าบางหม่องบ้านมันติดกันจังซี่นะมันบ่ค่อยดีเวลาเราเหงายังเขาเสียงดังอีกห้องนึงบ่ทันได้ตื่นก็เกรงใจอันนี้เป็นลางห้องเดียวห้องเดียวสุดยอดไอเดียสุดยอดเลย
คืนหนึ่งห้าร้อยบาทก็คุ้มถือว่าคุ้ม
แล้วก็สะอาดด้วยเนาะ
สะอาด
แต่ว่าไม่มองเราไปกินหมอกกาแฟนู่น
เงียบ
คนเรามีกาแฟฟรีขนมฟรี
ผู้
ทางนู้นเหรอ เอา เอาแหละลงส่วนเขาแล้วนึกว่าทางพุ่นเลยทางออก
พับ จะไปกิน
โอ้ยผมไม่ผมมันไปทางนู้นก็ไม่ถูกมันจะทางนู้นก็ถูก
ห่วงไง
โอ้ยด้วยขอโทษแต่ไม่สวยจังเลย
ฮะ ใช่หามันบ้าน เพิ่นเกิน
ฮะ
อันนี้เนี่ยไหมพ่ออันอันนี้เขาทำตั้งไว้เนี่ย
มันบ้านเพิ่น
ฮะ
ใช่ไหมไอเดียเขาปั้นมาเสร็จนั้นอยู่
น้ำอะไร
ตั้งไว้ตั้งไว้เลย
น้
ติดติดกับ หินเลยนะ
เฮ็ดหัวควายเสียกไว้ด้วย
ำก็เลยเฮ็ดเอาเอง เขาวงกตก่อน ใช่เขาวงกตนี่มันไม่ใช่
อย่าไปนะลูกหมามันจะออกมานะ
โอ้ยต้นไม้
ไปเราไปกินกาแฟเบิ้งกาแฟกัน แล้วเราก็ไปร้องเพลงกัน
บางทีมีซุ้มประตูเขาพร้อม ซุ้มประตู
ก็ประตูอะไรก็แบบนี้ก็ได้แหละ
ไปไปไป มีทั้งข้อดี แต่ข้อดีจะเยอะ รีสอร์ทตรงนี้ แต่ข้อเสียก็คือนี่คือ ที่จอดรถ มันต้องจอดข้างนอกไม่มีร่ม
เป็นไงผลงานคุณพ่อ
ถ้าอยู่ทั้งวันก็ ไม่มีที่จอด ถ้าอยู่กลางคืน ก็ไม่เป็นไร
มันทันได้กิน
จังน้อยอันสายัณห์เฒ่ามาก็เป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดก็จอกแจกอ้อมบ้านจังซี่
เออฝนเถ่ามาก็แบบนี้แหละ
โอ้สถานที่ของ
โอ้ตามาแต่งงามแท้
ฮะ
งามเนาะ
โอ้ยยังงามพี่เทเลย
<laughs>
เฮ็ดได้ขอทางขอทาง
โอ
แต่งเองหมดเนี่ยมันล่มลง
้คอยเฮ็ดไป
ต้องมัดไว้
ครับ
มันกันไว้
เปิดได้จักปีแล้วอีพอรีสอร์ทเฮานี่
ได้หกเจ็ดปีแล้ววะครับพี่
บ่
ครับ
โอ้ยงามเนาะ ห่มใหม่ร่มรื่นดีเย็นดี
อันนี้ให้เขาเฮ็ดเอาติลุง
อืม นะ
นี่ไหนให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ติ
อันนี้เขาทำเอาเองครับผม
อ๋อหนูเฮ็ดเอาเอง
พวกคนงานพวกเนี่ยเขาทำอยู่พวกคนงานแล้วก็ทำแล้วเขาก็มา ติดประดับเองครับ
อ๋อสุดยอดเลย
ครับ
คนงานคือหูอันหัวแต่งเนาะโอ้โหสุดสุดยอดเลยคนงาน
คนงานก็นี่เขาทำเองเขา
ไปไปกาแฟไป
แต่เราก็ไปกินกาแฟ
อืมเขาก็ประหลัดแหละคนบอกให้ทำ
ครับ
เออประหลัดบอกให้เขาทำพากันทำเอา
โอ้อีพ่ออัน แม่นหม่องนี่บ่ล่ะเพิ่นให้กินกาแฟนี่บ่
ฮะ
เพิ่นบอกให้กินกาแฟนี่แม่นบ่
ครับครับนี่แหละกาแฟอยู่นี่ครับ
โอ้
ครับกาแฟอยู่นี่แหละมั้ยอืม
คือเว้าคือสำเนียงโคราชแท้พ่อ
นะเขาอยู่โคราชนั่นแหละ
โอ้มาจากโคราช
นั่นแหละพูด
อันนี้มันใกล้โคราชเนาะ
เขาก็แต่ มันแดนแดนที่ต่อกัน
แวงหน่อย ครับ
ได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้บ้านอยู่ตำบลละหารนี่นะ
โอ้
เนี่ย แดนแล้วโคราชเลย
ครับ
ต้องต้องหวย ครับ
<laughs> โอ้
พวกลูกอยู่ไหนด้วย
ผมอยู่หนองคาย
โอ้ใครเนาะน้องใครอ่ะ
<laughs> ผมมาร้องเพลงเนี่ยบ้าน
นี่
บ้าน บ้านหนองแขมทั้งใดพอ
บ้านน้องแขมสิ
ครับ
โอ้น้อง น้องแขมก็ไปนี่แหละเนี่ยไปพาตลาดเนี่ยก็ เลี้ยวเขาไปซ้ายทั้งไทยเป็นบ้านน้องแขม
โอ้
ครับ อืม
บ้านหนองแขมมาร้องเพลงเพิ่นเพิ่น
ที่
มาแจกไข่ไล่โควิด
โอ้
<laughs>
โอ้ดีนะลูกไล่ไล่มันหนีออกจากประเทศไทย
นี่แหละล่ะพอนี่แหละล่ะ
โอ้ยดีแล้วดีแล้วลูกเออ
เออหมดหมดละ
งั้นไปซะเออทำมาหากินกัน
<laughs> ครับไปใส่บ่ได้เนาะสองสามเดือน
เออ พวกสองงานแบบก็เอาจนงอก
กับผมนี่แหละตกงาน
ที่ทำไม่ชนะลูกเออ
เป็นกลุ่มศิลปินนี่ตกงานหมด
โอ้ยดีแล้วลูกเออมีอาชีพยังไงดี
<laughs> เปิดได้แล้วบาดนี้ โอ้ย
ดีแล้วลูกเอ้ยมีอาชีพเนี่ยทำ
ซื้อ นี่นี่
เออ คนเราก็อยู่ได้ก็กินที่ดีแล้ว
มีเค้กด้วยเหรอ เออ Happy Birthday ตรงนี้แหละ ครัว ครัวต้น ครัวต้นข้อที่พ่อนี่ ต้นเคราะห์ มันออกจากนี่ไปแก้งข้ออยู่ไกลอยู่บ่พ่อ
จากนี้ไปแกงข้อไก่อยู่ครับไปก็ออกไปนี่ออกไปนี่ไปไปเลี้ยวตรงคอนสวรรค์ไปไป
เขาค้อนสวรรค์บ่
คอนสวรรค์
เขาค้อนสวรรค์ก่อน
อะไรเขาคอนสวรรค์นี่ไปแกงข้อ
โอ้
อืมพอถึงคอนสวรรค์แล้วก็ไป
ครับ
ไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ อืมเลี้ยวซ้ายก็
เอาเอาพ่อ
เลี้ยวกาแฟเนี่ย
โอ้ย ครับ พี่พ่อยังแข็งแรง
มันมีอาหารด้วยนะ
มีอาหารด้วยมันเป็นครัวไง ครัวต้นคอ
นี่มาดูอาหาร ทำน่ารักดีจัง มีอาหารตอนเช้ากาแฟ นี่ เพียบเลย ดูนี่น้ำพริก น้ำอันนี้เขาเรียกว่าปลาทูปวนป่าหน่อไม้ แล้วก็ ผัก
ซื้อผ้าเข่าแบบนี้ไปไว้ซะเป็นหยัง
น่ารักเนาะ
ญี่ปุ่นตัวนี้
ครบเลยนะครบเสร็จเลย
อืม
เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน ว่าแล้วเขาจะไปหาซื้อใส่ ถ้าเกิดว่าเราอาหารรับแขกเนาะเราเทมาแบบนี้ปั๊บแล้วก็
มันมีขาย
มา น่ารัก เออเพิ่นซื้อแสน
นี่ญี่ปุ่น เพราะว่าเพิ่นน่าสิ ไปอยู่ญี่ปุ่นมาเจ้าของ
ใช่ไหม
เพราะว่าชื่อว่า หยัง โนบิตะดิ
เหรอ
ชื่อรีสอร์ท
พ่อคนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชม ดูดิมีเค้กมันเต็มตู้เลย
อืมได้เวลาก็มีอุปกรณ์ยกของมาเอา
มีเค้กเต็ม สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
เอาใช่
กาแฟเหรอคะ
จ้า
ไปแสดงที่ไหนคะ
ไปอันนี้บ้าครับลง YouTube
อันนั้น อันนั้นเนาะกระทัดรัดดี
ดูน่ารักดีนะเนี่ย
สายัณห์ วันรุ่ง
เออ
ของผมเจ้า
พี่ชายว่าอยู่เมื่อกี้นี่ ก็น่าก็เป็นนักร้องแล้วแบบนี้ ชายเขารู้จัก
น่ารักมากเลยยกมาอย่างเนี้ยจบแต่แต่แต่อันนี้ปิดมิดชิดก่อนนะอันนั้นก็มิดชิดอยู่
เลี้ยวเข้ามาห้วยเฮามานอนญี่ปุ่นบ่เนี่ย ดีดีเกือบมันนอนแถวเมืองพ้นไป
มันข้าวเยอะจังพี่อ่ะ
จ้า
เป็นแบบบ้านๆ
เปิดเลย บอกว่ามันมันเนี่ย
โอ
แต่ตัวนี้มันมี
้
มันตกแตกอันนึงอันนี้ไม่มีที่หมุนค่ะ
ที่หมุน
ตกแตกไปอันนึง
เป็นในทิศ ยามได้เมียน่ะซื้อแบบนี้เด้อ
เป็นพาข้าวสมัยก่อนเขาก็ใส่พาเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ยกมากินกันเฉย
ครับ กินไผกินมัน
ๆนั่น
ใช้พาเข้ามันวุ่นวายไหมตาต้องถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ยกมาเกะกะอันนี้ครบ
สู้
หมื่นเจ็ด
เสร็จไปเลย
อันนี้สะดวกเลย
ง่าย
ไม่ต้องหาฝาชีอีก
จ้า
ยาก
ปิดไปเลย
ปิดไปเลย
แล้วคน อันนี้คนเราผู้ใหญ่มาก็น่าดูดี
อ่าค่ะ
รีสอร์ทเฮาชื่อหยังก่อนครับ
ชื่อโนบิตะเฮีย
โนบิตะ
ค่ะ
เออ นั่น ญี่ปุ่น
โรงแรมบ้านพักโนบิตะ
เนี่ย ผู้ใดผู้ใดมาอำเภอแวงน้อยก็อย่าลืมนะครับ
สงสัยเคยไปญี่ปุ่นนะ
สายัณห์ วันรุ่ง
ใช้บริการ
เออใช่ ขอบคุณหลาย
<laughs> สุดยอด แห่งที่พัก
ๆอืมขอบพระคุณ
สะอาดร่มรื่นปลอดภัย
ถ้าใครมาแถวนั้นอย่าลืมแวะถูกแล้วก็ดี
ราคาก็คือ
ถูกได้เนาะถูกไหม
ถูกครับ
ถูกแล้วก็ดีแล้วก็ห้องใหญ่
เพราะว่าเป็นหลังอะ
เก็บห้าร้อยเองเพราะว่าเราว่าคนไม่ค่อยมีตังค์
เออ ครับ
เราก็เลย
เก็บไว้น้อยกินนานๆมันพู
ช่วง ช่วงโควิดเหมือนกันแหละค่ะช่วงโควิด
มันพอดีงามห้าร้อย มันพอดี
พอดีพอดีใช่
เนี่ย
ใช่
ไหมคะนะ
หลังจากโควิดผมงานแรก
ถ้าว่า แพงกว่านี้ก็จะเห็นใจคนที่เขาไม่มี
อืมมา
อืม
อ่ะ
แรกโอ้มาเจอดีอ่ามาเจอ
ค่ะ
เออ
ที่พักดีด้วย
งานแรก
งานแรกเลย
ไม่มันมัน
ไปไปที่ไหนคะวันนี้จะไปที่ไหน
สำหรับ
บ้านหนองแขม
บ้านน้องแขม
ผู้ใหญ่ละต่อมา
โอ้
สำหรับคนมีตังก็ถือว่าถูกสำหรับคนที่มีน้อยก็พอดีเขา
ไม่เอาเอากลางๆเนาะ
ก็พอดีเขาพอไหวเนาะจ้ะ
พอดีเขาใช่พอดีเขาไหว
ง่ายๆ
แต่ถ้าเป็นเรือนแถวฝั่งตรงข้ามกับที่ที่พักน่ะอันนั้นสี่ร้อยที่เป็นเรือนแถวเห็นไหมคะ
อ๋อ นั่นก็สวยดี
แต่ที่นอนเหมือนกันนะ
ครับ
เครื่องนอนเหมือนกัน
เหมือนกันหมดค่ะ อะไรที่พักเลยค่ะ
ไปใส่อาทิตย์ อังหมาคาบแล่นเข้าป่าเด้อ
คนพูดตลกนะคนพูดกันตลกนะ
เนี่ยแหละค่ะ จ้าตรงนั้นแหละค่ะ
โอ้ดีดีดี ห้องพักห้องพักถือใจเลย
บ้านอยู่ไหนคะนะพี่
น้องคายจ้ะ
หนองคาย
หนองคาย
อืม
มาจากหนองคายเลย
อยู่อำเภอเมืองไหมคะ
อำเภอสาไคก่อนจะถึง
อืม
หนองคายประมาณยี่สิบโลนี่แหละ
ยายพวงมาที่เกษตรอ่ะ
เราเคยผ่านอยู่ เคยผ่าน
แถวตลาดน้ำสวยนะครับ
ตลาดไอ้
อืม เคยไปหนองคายอยู่สองครั้งอ่ะ
อีกสักยี่สิบกิโลจะถึงหนองคายเนี่ย
อืม
ใช่ปะ
เราค่ะ
มีกาแฟ
เป็นทำงานไทยที่เดียว
กินยามเช้า
อืม
กินเอาไปทิศ
อยู่แล้ว
กินอีบะเนี่ยก็ <laughs> ตาแข็ง
ไปนี่ก็หาสาวกาหลงใกล้ๆนครกาหลงใกล้ๆนี่
อืมใช่ นครกาหลง
ไปว่าหาผู้สาวเก่า
เอาแล้วรู้จักพวกไอ้อะไรคะบ่าวตอไหม
ครับรู้จักกันหลายครับ กลุ่มดีเจกลุ่ม
กลุ่มดีเจ
แต่ก่อนผมมา มาจัดรายการอยู่แก้งข้อนี่
อืม
ของสาวกาหลงผมก็มาจัด
อืม
จัดกับดีเจเทพชัย
อืม
อ่ะเอาไปสั้นนี่กัน
บัดนี้ไปเฮ็ดรายการทีวีอยู่ ช่องหนึ่งสองสามเบิ่งได้อยู่เมื่อคืนนี่เบิ่งอยู่
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะได้เปิดดู หนึ่งสองสามนะ
ครับ
ช่องเมื่อคืนได้อยู่หนึ่งสองสาม
ได้ใช่ไหมคะ
เออเบิ่งเบิ่งได้อยู่เมื่อคืนเบิ่ง
เมื่อคืนเบิ่งเจ้าของอยู่ในทีวี
มึงเจ้าของ
ไม่ถ้ามันต้องไอ้นี่
เป็นนักร้องสามคนเลยเหรอคะ
ครับเทิงลูกตัวน้อยอยู่ใน
อืม